ความสัมพันธ์ตอนที่หก นีล ผมได้รู้มากขึ้นนะครับ แต่บางทีฟังดูเหมือนว่าเราไม่ควรใส่ใจสิ่งที่อีกฝ่ายปฏิบัติกับเราในความสัมพันธ์ พวกเขาจะทำอะไรก็ได้ ตราบที่เราสามารถรักษาสมดุล พุ่งความสนใจไปที่ตัวเอง รวมทั้งคงอะไรที่ดีๆไว้ แล้วจะไม่มีอะไรสามารถมาแผ้วพานกระทบเราได้ แต่พวกเขากระทบเรานะครับ สิ่งที่พวกเขาทำบางครั้งก็ทำร้ายเรา ตอนที่ผมเริ่มเจ็บปวดจากความสัมพันธ์นั่นแหละ ที่ผมไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มันดีเหลือเกินถ้าจะพูดว่าถอยห่างจากมันสิ มันไม่มีความหมายอะไรหรอก แต่การพูดน่ะง่ายกว่าทำ ผมก็เจ็บปวดเพราะคำพูดและการกระทำของอีกฝ่ายจริงๆนี่ครับ ก๊อด วันที่เธอจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไปจะมาถึง วันนั้นเธอจะตระหนักรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของความสัมพันธ์ และทำให้เป็นจริงขึ้นมา รวมทั้งเหตุผลที่แท้จริงของมันด้วย เพราะเธอลืมเลือนสิ่งเหล่านี้ เธอถึงได้มีปฏิกิริยาออกไปอย่างนั้น แต่ไม่เป็นไรหรอก นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต ในความสัมพันธ์นั้นเองที่เธอจะได้ทำงานของจิตวิญญาณ แต่แค่นี้ก็เป็นความเข้าใจและการจดจำอันยิ่งใหญ่แล้วล่ะ จนกว่าเธอจะจำสิ่งนี้ได้ และก็จำได้ว่าจะใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ตัวตนอย่างไร เธอก็ต้องทำไปตามระดับที่เธอเป็นอยู่ ทำไปตามระดับของความเข้าใจ ระดับของความเต็มใจ และระดับของความจดจำรำลึก ฉะนั้นจึงมีหลายสิ่งที่อาจทำให้เมื่อเธอตอบสนองต่อสิ่งที่อีกคนเป็นพูดหรือทำด้วยความเจ็บปวดเสียใจ อันดับแรก เธอควรยอมรับกับตัวเองและอีกฝ่ายตรงๆว่าเธอรู้สึกอย่างไร นี่เป็นสิ่งที่พวกเธอหลายคนไม่กล้าทำ เพราะคิดว่าจะทำให้เธอดูไม่ดี ลึกลงไปข้างในที่ไหนสักแห่งหนึ่งเธอเห็นว่าเป็นเรื่องไม่เข้าท่าเลยที่จะรู้สึกอย่างนั้น มันอาจเป็นส่วนที่เล็กกว่าของเธอ จริงๆแล้วเธอใจใหญ่กว่านั้น แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะเธอยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่นี่ มีเพียงสิ่งเดียวที่ทำได้นั่นคือ เธอต้องให้ค่าต่อความรู้สึกของตัวเอง เพราะการให้ค่าต่อความรู้สึกของเธอหมายถึง การให้ค่าต่อตัวเธอเอง และเธอต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เธอจะคาดหมายให้ตัวเองเข้าใจและให้ค่าความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างไร ในเมื่อเธอยังไม่อาจให้ค่าความรู้สึกที่มีในตัวเองเลย